มาพบกันในครึ่งหลังอีกสิบห้านาที ครึ่งแรกนั้นเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สิบห้านาทีสุดท้ายเริ่มแล้วครับสีเขียวครับเขียวดำ โรงเรียนบ้านเกาะรังครับ เจอกับดำเขาย้ายกับตา เข้าไปใหม่ๆครับหมายเลขเก้า ยิงครับอ้าวโหเป็นประตูแล้วครับนี่ครับพานุพงษ์
เติ้ลเติ้ล
เอี่ยมแกเอ้ย
เข้าไปถึงเสาสอง
ปอกแขนหรือปอกแขน ซัดเลยครับโอ้โห ชักช้าไม่ทันการไม่ถึงนาทีครับขึ้นนำแล้วครับ อีกครั้งหนึ่ง กับพานุพงษ์วงเงินครับเจ้าอ๊อฟ ครับไม่ถึงนาที อ่ะว่ากันต่อครับเขาอยากจะตายยอมไหม ไปครับ ไปได้บอ ไม่ถึงคมกริบ ตักขึ้นมาดีดขึ้นมา มาแล้วครับให้ เข้าฮอตแล้วครับคมกริบขำยิก คว้าไว้ได้ วิชัยศรีพัฒน์ให้
หนุ่ยเดินได้หนุ่ยเดินได้หนุ่ย
ให้ครับ อ้าวของใครเนาะเข้าสนามนั่น โอ้ หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ อุปกรณ์ขวางสนามครับ อาจารย์ยักษ์ครับไล่ออกไปก่อน <laughs> มันอยากเล่นตรงนั้น อ่ะทีมงานครับส่วนทองคำตอนนี้
หนุ่ย เมื่อกี้เนี่ยไอเอ็กได้บอลเห็นไหม
อย่าให้มันเข้าตาข่ายนะแกมันม้วนกลับเลยนะ
ไอเอ็กได้บอล ไอเติ้ลจุดโทษเราเสาสองนะให้มันเป็นทางเลือกสองทางเลย
ตอนนี้พยายามดมกลิ่นไว้ก่อนนะคนไหนใช่ลูก <laughs> เออ ทีมงานครับอย่าให้เข้าสนามนะครับทำให้เราเสียเวลา อ๋อ ครับขอแจ้งให้ทราบนะครับ การแข่งขันรอบแรกถ้าเสร็จสิ้นลงไปครับกรณีที่มีคะแนนเท่ากันนะครับ เราไปดูลูกได้เสียนะจ๊ะ ดูลูกได้เสีย ใครจะดีกว่ากัน เป็นหลักนะครับ เอาทิ้งยาวไกลนะครับณรัฐเพ็งสุริยาพักไว้ที่อกครับ หมายเลขเก้า อภิวิทย์สมสายนะครับ เขากองบีเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะ ครับพร้อมกับม่วงค่อมครับ สุทธิพงษ์เกตชัยเตรียมตัวไว้ด้วย มาแล้วเขายายไม่ยอมครับอาหา แฮนด์บอลไปแล้วครับที่หล่นลิดเผาเบงอันตรายครับระยะอย่างนี้นะครับ อ่าต้องรอเสียงนกหวีดก่อนนะครับ ต้องยืมตัวพานุพงศ์อู่เงินมายิงนะลูกนี้ <laughs> แบบลูกฟรีคิกไว้ใจได้ เอามาดูครับเสมอได้หรือไม่ครับ มอบหมายให้กับหมายเลขสิบแล้ว ธนากรพลมูลครับยิงครับโบยา ไม่เข้ากรอบ ว่าใหม่ครับคมกริชคำยิก คมกริชถึงยาวไกลมันไหม มันเล็กไปนะครับหมายเลขแปดเอาบอลไม่ได้ครับ อัศดายุทธ
แก้หน่อย ไอ้หนุ่ยแก้เบอร์ไอ้หนุ่ยให้หน่อย แต่น้าน่ะ
อ๋อว่าอะไร แล้ว เจ้า อ่าฟาวนะครับ ขอโทษเพื่อนกันด้วยลูก อ้าวโค้ชครับไปดูกันหน่อยลูก
ต้น ให้หนุ่ยก็ได้ เพราะว่าไอ้หนุ่ยก็จะแปลกลับมาไอ้โดมเติมพอดี นะจังหวะ
สมหมายเบญจมาศมีน้ำไหมลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไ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 ม่ หรือไม่ก็ลองเองเลยลองได้ลองเลย
ไอ้นมเนี่ยน้ำเนี่ยลูกอ่ะ อ๋อได้แล้วเหรอโอเค ผู้รักษาประตูนะครับ วิชัยศรีพัฒน์ ไม่ไหวครับ เตรียมตัวเปลี่ยนนะครับ เออไอ้หนูชื่ออะไรลูก ฮะ อนุรักษ์ เป็นมาสิบหกนะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะลูกข้อมืออย่าไปเสี่ยงลูก จะส่งหมายเลขสิบหกเข้าไปนะครับอนุรักษ์สาสกุล น้องอี้เข้าไปแล้ว เอาน้องต้าออกมาพัก
ทุ่มออกหลังทุ่มออกหลังทุ่มออกหลัง ทุ่มออกหลังเลยทุ่มออกหลังไปเลย
อ้าวทุ่มคืนให้ครับนี่ครับตบมือกันครับส่งเสริมคนทำความดีเนาะ
ลุย
หมายนะครับผู้เล่นสำรองครับ อนุรักษ์สาสกุล
สอนมันด้วยสอนมันด้วย
ไปได้แค่ไหนอย่างไร อย่างไร มาแล้ว ทำอย่างไร
กล้าไปเลยกล้าเล่นกล้าเอาเออ
เดี๋ยวไปกันมาครับอนุรักษ์
เดิน ลุยลุยเอาลุยเอา
ให้ไป ไปไม่ได้
ลุยเลยกดหลัง
ครับแต่บอล ขอเป็นตัวด้วยครับเขายาย เอาหมายเลขแปดออกครับ สุกลวัฒน์ออก เอาหมายเลขสิบสามเข้าครับ ชัยพิพัฒน์แก้วมงคลเข้านะครับ เคาะจังหวะนี้เก็บได้ด้วยเก็บได้ด้วยเพื่อนแลบไหม แลบมาแล้วทางซ้าย ย้ายออกมา ย้ายไหมไม่ย้ายย้ายแล้วครับให้ ขมกฤษขำยิกให้ครับตามช่องโอ้โหไปดีดลูกค้างนะครับ ก็เลยไม่เข้ากรอบนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้ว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  ไอ้หน่อยต้นเอาไว้หน่อยต้น
มาครับจังหวะนี้ รับไม่ได้ นารัตน์เพ็ญสุริยา ให้มา บรมฤทธิ์เผ่าเพียง นารัตน์เพ็ญสุริยาถูกลุมแล้วครับโอ้โห เปิดยากเลยครับ ให้ ผานวงศ์อูเงินเจ้าอ๊อฟ กล้าเล่นเลยครับเกี่ยวได้แต่หลุดออกไปครับ คมกริชคำยิก
ถอยไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลย
เขายายกระตาได้ทุ่มทุ่มไกลหนำเส้นแม่นด้วย แม่นด้วยบางสวย ย้อนกลับย้อนกลับให้ปิดแบ็คขวา
หน่วยกดดันแล้วหน่อยหน่อย
บอลเข้ามาแล้วเอาใบเดียว นรักทิ้งบอลมาให้พานุพงศ์อูเงิน บอลหลุดออกไปครับ
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ให้ครับ
ไม่ต้องฟาว
หลุดออกไปแล้ว
ต้น แนวลึกดิต้นไปแนวลึกดิ
ให้ครับ ไม่ได้ไหม สวยครับ
เฮ้ย
ปีกซ้ายผานพงศ์เกี่ยวได้เกี่ยวได้หมาบ่ายไปไม่ได้ ได้ทุ่มครับ หมายเลขแปดอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขแปดนิววิษณุพงษ์ม่วงกลางดอนครับ เปิดมุมตรงครับคมกริชขำยิก สุรเดชกุญแจง คมกริช เน่งเน่ง ว่ายังไงหมายเลขเก้า คมกริชสุรเดช ให้ เก็บบอลไม่ได้ ครับขอขอเปลี่ยนตัวด้วยครับพุทธศิลป์ครับ เก้าออกครับเบอร์เก้าออก เขายาย เบอร์เจ็ดเข้าแล้ว ครับครับ ให้ครับพักไว้ ไหลบอลหนีมาได้ไหมที่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่นี่เจนพบโพธิสัตว์นะครับ โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วนะครับรุ่นสิบสามปีก่อนหน้านั้น ไทยครับ ไม่ตรงกรอบ ต่อจากคู่นี้ครับเขาหินกองพบกับม่วงค่อมนะครับ เขาหินกองชุดบีนะครับ ให้ครับผ่านวงลุงเงินครับเจ้าออฟ ออฟข้ามฟ้าอ้าวแม่นเหลือเกินนะครับคมกริบให้ไหม แม่เพื่อนรออยู่อ้าวได้ด้วยเบาโอ้ยหมายเลขแปด ไม่ตรงไม่แต่งแทงจังหวะเดียวไม่เข้ากรอบนะครับวิษณุพงษ์ม่วงกลางดอน โอ้โห อ้าวยังช่วยเพื่อนได้ครับหมายเลขสิบ ธนากรพลมูล แม่หลอกได้สวยครับโอ้โหล้นเข้ามา จะเอาได้ครับคมกริบเลยครับอืม โอ้โหยังเกี่ยวไว้ได้อะ แม่เท้าไวเหลือเกินนะเธอสุรเดชกุญแจงแทงให้คมกริบแทงเปิดโอ้โห คล่องเหลือเกินแล้วครับ มาโตกลับจะผ่านไปไม่ได้ ให้จังหวะนี้เกี่ยวติดด้วยเกี่ยวติดวายยังไงวายยังไงให้ปีกขวา โอ้ยห่างไปหน่อยเลยครับ อ้าวฟาว ก่อนนะครับที่รณฤทธิ์เผ่าเพลง นะครับเจ้าระ ได้ฟรีคิกครับ
เดี๋ยวรอลูกนี้ก่อนรอลูกนี้
ขอแบ่งแต้มให้ไหม อาจารย์โอ้ยเกือบนะครับ เอาไปเลย
หน่อยหน่อยหน่อย
เอาเปลี่ยนตัวได้ครับท่าน สุรเดชกุญแจงสิบเจ็ดออกครับ เอามาเก็บตัวไว้ก่อน ส่งหมายเลขเจ็ดเข้าไปเสริมครับ อ่า อ่ารัฐบอกเพื่อนขึ้นไปเลย ให้โอ้โหลึกไปนะครับ
คิดดีคิดดีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สื่อสารนะ
ไม่ถึงผู้เล่นหมายเลขเก้าอภิวิทย์สมสาย ให้ครับ หาบอลเชิญให้งงไปทั้งคู่เลยครับ
เรียกมาเรียกมา
ลูกกลางอากาศนี้เชื่อใจได้ครับรณฤทธิ์เผ่าเพลงหนึ่ง เพื่อน เจ็บสองนาทีจ้า อ้าวว่าให้เกือบแล้วไม่เราโอ้อย่าไปทำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าฉีกกันแล้ว ต่อขาดแล้วไม่เสมอนี่จบเลยนะจะบอกฮะ เงินเข้าไปในกระเป๋าแล้วย้ายมันฉีกขาดออกมา เปลี่ยนตัวเอาไปแล้ว เอาเปลี่ยนตัวอีกครั้งนะครับ สามออกหกเข้า เขายายแบ่งกันเลยเลยครับแต่งตัวมาแล้ว ธีรพงษ์ยงยืนเข้าไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บสองนาทีครับ ต่อจากนี้ความมันจะบันดาลเกิดขึ้นครับเขากองไป คอมครับเก่งทั้งคู่ เจอกันแล้วครับ วันนี้ถือว่าเทวดาฟ้าดินให้โชคพวกเราเนาะ มาไม่ยอมตกนรกมากวนเลยครับ <laughs> เราก็ได้แต่ปรารถนา ครับพวกอย่ามายุ่งกับเราขอสองวันนะครับขอสองวัน ขอวันนี้พรุ่งนี้อีกวันนึงเท่านั้น มาผ่านพงอ่ะไม่เข้าหออ้าวหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วทำไงทำไงทำไงโอ้ยเมอสิบสาม แม่ชัยพิพัฒน์ครับอืม ชัยพิพัฒน์แก้วมงคล หลานชายอดีตนายกเลยครับ ชัยนารายณ์ หลานปู่ครับหลานปู่ คุณพ่อเขาอภิเดช ชัยมงคล เอาเดี๋ยวบอลเราตามก็อยู่นั่งนานไม่ได้ฮะ
ถอยลึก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 ลึกลึก
เอานรัตทำไงนรัตนรัตเราเล่นหรือเปล่าโอ้ย โอ้ยนี่ของกฤษแกโอ้แกฟิตมาดีนะครับมาแตะได้ครับวิชัย โยกหลอกหลอกโยก ยังคลองบอลอยู่นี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 ่ นี่นี่อย่าไปล้อเล่นอย่าไปล้อเล่น ต้องตรงจุดครับอาจารย์ยักษ์แกยอมไม่ได้นะไม่ตรงจุดนี่ ผมคิดอ้าว ไปเรื่องไปก่อนเร็วเลยเลยครับบุยจะมาเฮ้ยชัยวิพัฒน์ตุ้มเร็วเลยไปแล้วไปแล้วกระเป๋าฉีกกันหรือเปล่าน้องพี่ อย่าไปล้อเล่นนะ ไม่เวลา อ้าว เก็บไปสามแต้มนะครับโรงเรียนบ้านเกาะรัง อาเคารพท่านผู้มีเกียรติครับขอบคุณครับอาขอโทษขออภัยกันแล้ว เกาะลังได้มาอีกสามเป็นสี่ไปที่ค่ายเขาด้วยลูก ไปที่ค่ายเขาด้วยครับ สมหมายเป็นยมาศต้อนรับลูกหลานด้วย อาจารย์คณะเดชต้อนรับลูกหลานด้วยลูก อย่าลืมอวยชัยให้พร